ครับสำหรับวันนี้เราก็ได้ เมนูเมนูเด็ดๆนะครับเนี่ยมีอันนี้จะเป็นเครื่องปรุงต่างๆนะครับอันนี้จะเป็นน้ำตาล โตนด ตาลมะพร้าวตาลปี๊บได้หมดเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นน้ำกระเทียมดอง ถั่วตัด ข้าวคั่ว นะครับ พริกผงอ่าอันนี้ซื้อมาอย่างละไม่ถึงโลนะครับเอาแค่พอใช้ ใน งานชุดนี้ที่เราจะกินกันนะครับนี่หมูอันนี้จะ ไว้ทำน้ำตกนะครับเนี่ยอันนี้ แบบ สุก กลางๆนะครับเนี่ย อันนี้ก็กำลังอบอีกชุดหนึ่งนะครับเนี่ยอยู่ในเตา ไมโครเวฟเพราะวันนี้ไม่มีเวลา ย่างนะครับ ก็เลยแบบ ทำแบบสูตรเร่งรัดนะครับเนี่ย เนื้อชิ้นใหญ่ๆนะครับแล้วก็ อบแบบเกือบสุกนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำน้ำตกนะครับชุดนี้ ชุดนี้ก็เครื่องปรุงน้ำจิ้มชุดนี้ก็หมดไปประมาณเกือบพันหนึ่งครับมีน้ำมันทงน้ำมันทอดด้วยนะครับเนี่ยเฉพาะเครื่องปรุงชุดนี้ก็หมดไปประมาณ เจ็ดแปดร้อยนะครับมีน้ำมันทอดมีน้ำปรุงน้ำปลานะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้เป็น น้ำจิ้มที่ทำสำเร็จแล้วนะครับ อ่านี่น้ำจิ้มของเรานะครับทำแบบ หม้อขนาดนี้เลยนะครับเนี่ย ใช้มะนาวหมดไปหลายลูกมากเลยนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะทำเป็น น้ำจิ้มอีกอีกแบบหนึ่งนะครับนะครับท่านผู้ชม เนี่ยมะนาวหมดไปหลายลูกนะครับ นี่ยังเหลืออีกอันนี้เราก็จะทำอีกสูตรหนึ่งนะครับ ทำกินกับหมูนะครับ วันนี้เราก็จะทำเป็นน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะครับ ก็เดี๋ยวปอกกระเทียมปอกอะไรก่อนนะครับอันนี้ก็สำเร็จแล้วนะครับซีฟู้ด นี่ครับ พร้อมพร้อม เสิร์ฟรับประทานนะครับ อ่ะมาดูหมูนะครับนี่ร้อนๆเลยนะครับอันนี้เราไม่ได้ย่างนะครับเรา อบเอาเลยนะครับ อันนี้ก็ร้อนมากครับโอ้ร้อนมาก ก็ให้มันสุกแบบกลางๆครับเดี๋ยวจะเอาไปทำน้ำตกนะครับว้าวร้อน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  ร้อนจริงๆครับท่านผู้ชม เดือด ก็ไม่สุกไม่เอาสุกมากนะครับเดี๋ยว ทำน้ำตกไปก็จะสุก กว่านี้นะครับลงเตาอีกทีหนึ่งนะครับนี่นะครับ หมูติดมันนิดหน่อยจะแซ่บอร่อยนะครับ นี่นะครับสุกแบบกลางๆอันนี้ก็หั่นเป็นแผ่นใหญ่อันนี้แผ่นเล็กเตรียม ลงหม้อ ปรุงเครื่องกันนะครับ นี่นะครับหมูเดี๋ยวเราจะมาหั่นสไลด์เป็นชิ้นพอคำนะครับแล้วก็ จะไปทำน้ำตกครับชุดนี้อันนี้จะทำเป็นน้ำจิ้มแจ่วครับเนี่ยน้ำจิ้มแจ่วบีบมะนาวแบบสดๆเลยนะครับเนี่ย อันนี้จะเป็นซีฟู้ด น้ำจิ้มแจ่วนะครับนี่ใช้มะนาวหลายลูกมากเช่นกันนะครับเนี่ย เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมนี่น่าทานนะครับสีสันเดี๋ยวจะรอโรยผักโรย ผักทรงผักสดอีกครับอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับค่อยๆปรุงค่อยๆแต่งครับก็จะออก ไม่เค็มมากนะครับตอนนี้ ก็ถ้าชอบเค็มก็จะเพิ่มได้นะครับ นี่เครื่องปรุงตอนนี้หั่นทำน้ำตกครับเนี่ยอันนี้น้ำจิ้มเรียบร้อยแล้วสองอย่างน้ำจิ้มแจ่ว จิ้มซีฟู้ดอันนี้เนื้อ เดี๋ยวติดมันนะครับ ทำ เครื่องปรุงเราก็พร้อมทุกอย่างนะครับเนี่ย เดี๋ยวโรยผักสดอีกนะครับจะน่าทานมากกว่านี้นะครับ
ถ้ามันมีถุง
ร้อยเดียวไปถามเมื่อเมื่อวันเมื่อวาน
เอออย่าเล่นตรงนี้เดี๋ยวก็โดนมีดบาดหรอก
จะโยนไป
อ๋อเขมรนะ
จะโยนไปทั้งคันมันก็
ช่วยลือใจเขมรนะ เมนเขมรมาไปไหนพนม
เป็นนี้
พนม
เป็นนี้แต่เจ้าไป
จ้า แม่ให้เป็นสวยเนาะ
มา
พ่อไม่เกี่ยว เติม
เอา นะ บอกว่าจะซื้อมาสองอันไง เคยกิน
ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่กินแน่นอน
เดี๋ยวตั้งแล้วก็หมดก่อน
ใช่นั่นแหละเพราะว่า
ชิมคนละคำสองคำ เรียบร้อยขอใหม่
ฉันคิดว่าน่าจะเอาน้ำ
นั่งได้เลย
อ้าวช่วยกันทำช่วยกันกินมันถึงจะแซ่บนะครับท่านผู้ชม โอ้ผักสดก็มีนะครับเนี่ย
แผนกบารุยทำงานด้วย
อ่าใส่มะนาวเข้าไปแล้วอย่าลืมโคเลโคเลให้เข้ากัน แล้วก็ชิมดูก่อนนะครับ สำหรับน้ำจิ้มแจ่วของเรานะครับ ก็ใส่ข้าวคั่วลงไปหอมๆสดๆใหม่ๆนะครับ จะไม่ใส่ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพองนะครับ
จากไหนคะเชฟ
อ่า โรยหน้าด้วยก็ได้
ไม่ต้อง
ผักสดเครื่องหอมโรยเข้าไปจะได้เสิร์ฟแบบ สดๆหอมๆอร่อยๆนะครับ
เอาสามตัวจานมาเด้อสามอาจารย์ให้มันเข้าสีมันได้สามอ่ะเดี๋ยวค่อยมาเอามา ไอ้ยกยกนี่ออกเทนะ อ๋อ อาจารย์อธิษฐานก่อน
วางไว้วางไว้
อันนี้นะส้มตำนะ อ่ะตรงตรงสะดวกไหมหาน้ำจิ้มมาให้พี่หน่อยสัก ยี่สิบถ้วยน้ำจิ้มยี่สิบอัน
เอาแป้งเหรอครับ
อันนี้หัวหมู อันนี้คือองุ่น โอ้มีแตงสดด้วยแตงสดด้วย แซ่บ นี่กินกับ หัวหมู